สวัสดีเจ้าเปื้อนๆ วันนี้เฮาจะปาเปื้อนๆไปแอ่วกาดดอยยาวกั๋น กาดดอยยาวเป๋นกาดชุมชน ตี้จะมีของสดของถูก เปิดขายทุกเจ๊าวันเสาร์นะเจ้า ถ้าไปนอนตี้บ้านไม้คืนวันศุกร์ เจ๊าวันเสาร์เฮาจะปาเปื้อนๆไปแอ่วกาดดอยยาวตวยกั๋น กาดนี้จะอยู่ห่างจากบ้านไม้ประมาณ 5 กิโลเต้าอั้น เจ๊าๆ อากาศดีขนาดเจ้า เอารถเครื่องไปก็ได้ แนะนำเลยว่าควรจะไปเจ๊าๆนะเจ้า สัก 6 โมงเกิ่ง กาดก็จะเริ่มเปิดแล้ว ไปเจ๊าก็จะได้เลือกครัวนัก เอาสตางค์เหรียญ 5 เหรียญ 10 แบงค์ 20 แบงค์ 100 ไปจ่ายกาดกั๋นนะเจ้า ครัวปื๊นเมือง ผักแปลกๆ จะมีหื้อเปื้อนๆได้ซื้อ ได้เอาปิ๊กไปกิ๋นตี้บ้านต่อ แน่นอนเจ้า วันนี้เฮาได้ครัวสำหรับเอาไปเยียะกิ๋นเจ๊าวันเสาร์หลายอย่าง ป้อได้วัตถุดิบค่อนข้างนัก ส่วนเฮาได้จิ๊งกุ่งเจ้า จิ๊งกุ่งบนดอยยาว ตั๋วใหญ่ขนาด จาวบ้านเปิ้นจะไปขุดเอามา แล้วก็มาไซ้ปีก ไซ้ขี้ออกหื้อเฮา พร้อมตี้จะทอดได้ละเจ้า กำตังค์ 5 บาท 10 บาท ได้ครัวปิ๊กมานักแน่นอน ใค่หื้อเปื้อนๆได้ไปหัน แล้วปิ๊กมาเล่าหื้อกั๋นฟัง รับรองติดใจ๋เจ้า ด้วยบรรยากาศบนกาดดอยยาว และครัวถูก ครัวแปลก เปื้อนๆจะต้องม่วนอกม่วนใจ๋แน่นอน อันนี้ตื่นเต้นกู้ครั้งตี้ได้ไปแอ่วกาดดอยยาวนะเจ้า เพราะว่าจะได้เจอครัวแปลกๆ แล้วเอาปิ๊กมาเยียะกิ๋นตี้บ้านต่อ ป้อได้วัตถุดิบหลายอย่างวันนี้ ได้กล้วย ได้บะขามป้อม ได้ผักสำหรับเอามากิ๋นกับน้ำพริก กับยำหน่อ มันถูกแต๊ๆเจ้า เหมือนตี้เปื้อนๆหัน จาวบ้านเปิ้นตั้งใจ๋แป๋งเอามาขายหื้อเฮาคนตังลุ่มได้กิ๋นกั๋น ไปแอ่วกั๋นเน่อ กู้เจ๊าวันเสาร์เต้าอั้นนะเจ้า ครัวสดใหม่ เฮาได้จิ๊งกุ่งแล้ว ป้อได้ครัวนักขนาด กำเดียวเฮาจะไปแปรรูปกั๋นนะเจ้า ถ้าปิ๊กไปบ้านไม้ เตรียมตั๋วกั๋นเลย จิ๊งกุ่งคั่วสำหรับเมนูเจ๊านี้ กับยำหน่อของป้อ จิ้นกุ้งตั๋วใหญ่ๆ ทอดลำขนาดเจ้า ป้อลงมือยำหน่อเอง หน่อไม้สดๆ หวานๆ ของดอยยาว ลำขนาดนะเจ้า นอกจากนี้ป้อยังได้ผักแก้ม บะขามป้อม กับกล้วยน้ำว้าหวีใหญ่ๆ ปิ๊กมาแหม เจิญนะเจ้า เจิญไปแอ่วกาดดอยยาวตวยกั๋น เปื้อนๆ บ่ผิดหวังแน่นอนเจ้า ใค่หื้อไปแอ่วกั๋นนักๆ ไปหื้อกำลังใจ๋ปี้น้องบนดอย ไปอุดหนุนเปิ้น จะได้ครัวดีปิ๊กมาเยียะกิ๋นกั๋นเจ๊าวันเสาร์นะเจ้า สวัสดีเจ้า